ครับผมวันนี้ผมสิมาซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นครับผมนี่ ยี่ห้อยังไงนี่ Haier นะครับยี่ห้อ Haier นะครับเดี๋ยวผมเอาเบรกเกอร์ขึ้นก่อน นะครับเบรกเกอร์นะครับมันนี่ก็ฝนตกแน่เนาะ นะครับบ่ติดนะครับผม บ่มีไฟนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำลองเบิ่งนะครับเด้อ นะครับบ่มีไฟนะครับผม ไม่มีไฟติดนะครับไม่มีขึ้นนะครับผม อุ่นบ่ มาบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนครับ เย็นนะครับผมบ่ฮ้อน อ่ะ โอเคจะทำการซ่อมนะครับตอนนี้ จะถอดไปซ่อมอยู่เฮือนพุ่นละครับ มาวันนี้มาเบิ่งนะครับมาเบิ่งนะครับเป็นปิ้นผมแกะออกมาเมื่อกี้นะครับ มึงรู้ทั้งเต้ยเพื่อนผู้มีแต่ขี้เหงื่อนะครับ มีแต่ไปสั่งมาจื้อนี่ผู้ อย่างง่ายใหญ่มึงมุมบืดบ่ยากนะครับป้าที่ได้ทำความสะอาดซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คให้เบิ่งนะครับ ครับผมอาการเสียนะครับอาการเสียของเครื่องทำน้ำอุ่น ยี่ห้อ Haier นะครับตัวนี้นะครับอาการเสียก็คือภาค switching นะครับภาคจ่ายไฟเสียนะครับภาคจ่ายไฟเสียผมจริงๆผมก็พยายามจะหาซื้อบอร์ดนะครับว่ามีบอร์ดรุ่นนี้ขายไหมนะครับบอร์ด supply ตรงนี้นะครับผมหาแล้วไม่มีนะครับผมก็เลยทำการนะครับใส่หม้อแปลงสิบสองโวลต์เข้าไปแทนนะครับมันใช้ไฟแค่สิบสองโวลต์นะครับจ่ายเข้าไปในชุด control นะครับก็ใช้ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กให้ดูใหม่นะครับ ไฟตรงกลางไม่ติดนะครับผมจะปิดก่อนนะครับนะแล้วผมจะไปเปิดน้ำก่อนนะครับแป๊บนึง น้ำตอนนี้มันจะต้องไหลออกมาอย่างนี้นะครับไม่มีคนเปิดให้ผมนะครับผมอ้าวตอนนี้น้ำมาแล้วนะครับตามมาสังเกตนะครับ สังเกตหลอดนี้ติดด้วยนะครับนี่ หลอดไฟที่เขียนว่า earth เนี่ยติดด้วยนะครับผม นี่ผมจะทำการเปิดนะครับเปิดสังเกตไฟตรงกลางนะครับผม นี่ไฟฮีเตอร์ติดนะครับผม นี่ นี่ไฟฮีเตอร์ติดนะครับนี่ อย่างนี้ฮีเตอร์ทำงานครับผม โอเคครับเยี่ยมเรียบร้อยนะครับผมก็จะประกอบเลยนะครับนี่ นี่ครับเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับผมแต่ว่าแสงไม่ลอดออกนะครับ รุ่นนี้แสงไม่ลอดออกมานะครับผมจะมาลองกันเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับอุ่นแล้วครับเนี่ยได้แล้วโอ้ยฮ้อนเลยบาดนี้ ได้แล้วครับบาดนี้ ครับเยี่ยมครับ